เจเคโนนำเสนอให้ชมกับที่ดินนะคะ ท่านใดมองหาซื้อที่ดินนะคะ แถวพัทยา จังหวัดชลบุรีนะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินเปล่าค่ะ เหมาะสำหรับการปลูกบ้านสร้างที่พักอาศัยนะคะ ที่ดินขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่น บาท ฟรีค่าโอน ตั้งอยู่ที่หนองปลาไหล พัทยา จังหวัดชลบุรีค่ะ ท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมนัดชมพื้นที่สามารถทักคุยได้นะคะ คุยเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินใส่ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อ และนัดชมพื้นที่แปลงจริงนะคะ สำหรับเวลานี้ทางเราต้องขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ทักทายกันก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ